สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับขณะนี้ท่านกำลังรับฟังรายการสาระน่ารู้เรื่องน้ำซึ่งดำเนินรายการโดยผมเฉลิมชัย วงษ์นาคเพ็ชร์ทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยขอนแก่น FM 103 MHz รายการของเราก็มาพูดคุยกับท่านผู้ฟังทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลาประมาณ 8:10 น.ถึง 9 น.นะครับ รายการของเราขอขอบคุณมหาวิทยาลัยขอนแก่นและบริษัท อินเตอร์ วอเตอร์ ทรีทเม้นท์ จำกัดที่ให้โอกาสผมได้นำสาระและก็นำเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของน้ำและก็สิ่งแวดล้อมมานำเสนอต่อท่านผู้ฟังนะครับรายการของเราก็มีเพลงสากลเก่าๆมาเปิดประกอบรายการเพื่อให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังและก็ชื่นชมกับเพลงสากลเก่าๆที่มีความไพเราะหลายเพลงก็มีอายุ50กว่าปี60ปีก็มีนะครับหลายเพลงก็อาจจะอายุสัก 30-40 ปีแต่ว่าเป็นเพลงฮิตทุกเพลงนะครับแล้วก็มีความไพเราะด้วยท่านผู้ฟังครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะเป็นการเริ่มต้นด้วยการติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับพายุหว่อมก๋อนะครับหว่ามก๋อซึ่งก็เป็นความหวังของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าก็ตอนนี้ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำแล้วก็เขื่อนต่างๆในประเทศไทยของเราเนี่ยมันร่อยหรอลงไปแล้วก็เทียบกับปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหน่าตกใจมากนะครับคืนนี้เราอยู่ในช่วงของกลางฤดูฝน แต่ปริมาณน้ำที่เรากักเก็บอยู่ตามเขื่อนต่างๆเนี่ยมันน้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเทียบกันในวันเดียวกันนี่แหละครับเมื่อวานนี้วันที่15นะครับเทียบวันที่15กันยายนของปี 2557 กับเมื่อวานนี้ 15 กันยายน 2558 เนี่ยปริมาณน้ำที่เรากักเก็บได้ทั้งหมดเนี่ยมันน้อยกว่ากันเกือบครึ่งหนึ่งทีเดียวนะครับก็เป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงมากแล้วก็พายุหว่างก่อนี่ก็จะเป็นความหวังนะครับแต่อย่างไรก็ตามปรากฏว่าหลังจากที่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับปรากฏว่าพายุ depression หว่ามก่อเนี่ยก็อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำซึ่งลักษณะเช่นนี้นะครับก็จะทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับซึ่งก็มีจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมานะครับรวมทั้งภาคกลางภาคตะวันออกก็ยังคงมีฝนตกเป็นบริเวณกว้าง แล้วก็บางแห่งก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับอย่างเช่นจังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราจันทบุรีและตราด นะครับก็ยังไงจังหวัดเหล่านี้เขาก็บอกว่าให้ระมัดระวังอันตรายจากสภาวะฝนที่ตกหนักถึงหนักมาก รวมทั้งฝนที่ตกสะสม แล้วก็บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แหมน่าเสียดายนะครับคือมาถึงเราเมื่อวานนี้เรียกว่าหางเลขเท่านั้นเองนะครับเมื่อวานนี้ตอนกลางวันตอนเย็นๆนี่ก็พอมีฝนตกบ้างประปรายนะครับก็เรียกว่าไม่ค่อยได้น้ำได้เนื้ออะไรเท่าไหร่เสร็จแล้วก็อ่อนกำลังลงเคลื่อนตัวมาไม่ถึงทางจังหวัดขอนแก่นของเรานะครับพออ่อนกำลังลงก็ตกลงไปครับตกลงไปทางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลางประกอบกับมี ลมนะครับหอบขึ้นสอดขึ้นมานะครับจากทางอ่าวไทยก็เลยจะทำให้กรุงเทพแล้วก็บริเวณภาคตะวันออกเนี่ยมีฝนตกหนักมากเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านฟังที่มีเพื่อนฝูงนะครับที่อยู่กรุงเทพเขาก็จะส่งไลน์เตือนกันบอกว่ากรุงเทพระวังฝนจะตกหนักมากนะให้เตรียมเทียนขังเทียนไขเลยว่ากันไปโน่นเลยนะครับก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเรายังไม่มีอะไรที่บ่งชี้ไปว่าจะเกิดอย่างนั้นคราวนี้เรามาดูพยากรณ์อากาศกันบ้างดีกว่านะครับหลังจากที่พายุหว่ามก๋อไม่สามารถที่จะส่งผลดีกับเขื่อนอุบลรัตน์ของเราได้แล้วนี่นะครับมาดูพยากรณ์อากาศเขาบอกว่าวันนี้มีความชื้นสัมผัส 84% นะครับ สภาพอุณหภูมิณเวลา 7 นาฬิกานะครับก็คือเพิ่งจะชั่วโมงเศษๆที่ผ่านมานี่เอง 25.4 องศาเซลเซียสนะครับ ลมนะครับมีความเร็ว 11.1 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีเมฆเป็นส่วนมากนะครับทัศนวิสัยมองได้ไกลถึง10 กิโลเมตร แล้วก็มีฝนในปริมาณที่น้อยนะครับแต่ก็คาดว่านะครับอาจจะมีฝนตกถึง 70% ของพื้นที่นะครับอันนี้ก็เป็นพยากรณ์อากาศของจังหวัดขอนแก่นนะครับก็คิดว่าถ้ามีฝนก็คงจะเป็นฝนประปรายนะครับคงไม่ใช่ฝนตกหนักเพราะว่าพายุหว่ามก๋อก็หมดอิทธิฤทธิ์ในจังหวัดขอนแก่นไปแล้วนะครับอย่างไรก็ตามก็ไม่ประมาทนะครับท่านผู้ฟังที่เดินทางนะครับถ้าหากว่าเมฆตั้งเขามาแล้วฝนตกนะครับก็ขอให้เปิดไฟหน้ารถนะครับขับรถด้วยความเร็วต่ำประมาณสัก 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับหรือต่ำกว่านั้นนะครับแล้วก็จะชิดซ้ายหรือจะเลี้ยวขวาหรือว่าจะจอดรออะไรสักอย่างหนึ่งกรุณาให้สัญญาณไฟนะครับจะเป็นไฟเลี้ยวเป็นไฟฉุกเฉินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับขับรถด้วยความระมัดระวังในรถก็มีร่มนะครับมีอะไรติดเอาไว้หน่อยนะครับเผื่อว่าจะต้อง จอดรถแล้วก็ต้องตากฝนออกไปก็จะได้ไม่ต้องเปียกมาลอกมาแลกกันนะครับสำหรับท่านผู้ฟังที่ขับรถอยู่บนท้องถนนก็กรุณา ดูซ้ายดูขวานะครับพวกมอเตอร์ไซค์ก็ดีจักรยาน รถสามล้อซึ่งเขาไม่มีเครื่องปกคลุมอย่างเรานะครับก็ให้โอกาสเขาก่อนนะครับขับรถผ่านฟุตบาทด้วยความเร็วต่ำๆนะครับไม่งั้นน้ำก็จะกระเด็นกระดอนไปเลอะเทอะเปรอะเปื้อนคนที่เดินข้างถนนนะครับนี่ก็ขอให้เรามีน้ำจิตน้ำใจนะครับต่อกันเพราะว่าเราก็คงจะอยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละครับวันนี้อาจจะสวนกันนะครับอีก1เดือนก็อาจจะด้วยช่วงเวลาก็อาจจะไม่เห็นกันแต่อีก2เดือนต่อไปก็อาจจะได้พบเจอกันอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็มีน้ำใจไมตรีต่อกันนะครับโลกมันแคบลงทุกวันนะครับบางที เหตุการณ์ดีๆที่เกิดขึ้นนะครับเราก็อาจจะไปพบเห็นกันใน Facebook หรือว่าใน LINE ที่ส่งต่อกันก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ท่านฟังทุกท่านนะครับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันดีวันหนึ่งวันนี้ได้นำเพลงสากลเก่าๆเพราะๆอีกเช่นกันนะครับเดี๋ยวเปิดรายการด้วยเพลงของวง The Carpenters นะครับเชิญรับฟังเลยครับท่านฟังครับนั่นก็เป็นเพลงของ Carpenters นะครับชื่อว่าเพลง Top of the World เพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ทำให้ชื่อเสียงของวง Carpenters นะครับโด่งดังมากขึ้นไปอีกท่านฟังครับพูดถึงเรื่องของฟ้าฝนเนี่ยพอฝนมาน้อยตกน้อยอย่างนี้นะครับตอนนี้เนี่ย ก็มีท่านผู้ฟังแล้วก็พรรคพวกที่รู้จักกันเนี่ยจำนวนมากนะครับก็เดือดร้อนในเรื่องของเครื่องสูบน้ำสิครับท่านผู้ฟัง เพราะว่าพอปริมาณน้ำฝนมีน้อยน้ำที่เติมลงไปให้กับ น้ำบาดาลหรือน้ำใต้ดินเนี่ยก็มีน้อยตามไปด้วยนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อผู้ที่สูบน้ำออกจาก น้ำใต้ดินก็คือบ่อน้ำตื้นหรือบ่อน้ำบาดาลก็ตามนี่นะครับปรากฏว่าระดับน้ำใต้ดินเนี่ยมันลดลง สมมุติว่าท่านผู้ฟังถ้าเคยสังเกตนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อเวลาเราหยุดเครื่องสูบน้ำนะครับหรือไม่ได้ทำการสูบน้ำเนี่ยเมื่อเวลาเรายืนอยู่ที่ปากบ่อเราวัด ระดับน้ำที่เรามองเห็นได้เนี่ยนะครับความลึกของระดับน้ำที่เราวัดได้อาจจะอยู่ที่10 เมตรนะครับแต่ว่าเมื่อเวลาเราเดินเครื่องสูบน้ำไปแล้วเนี่ยระดับน้ำก็จะลดลงนะครับลดลงลดลงแล้วก็จะมาหยุดที่จุดจุดหนึ่งซึ่งจะเป็นจุดที่สมดุลระหว่างน้ำที่เราสูบออกโดยเครื่องสูบน้ำกับน้ำที่ไหลเข้ามาตามธรรมชาตินะครับที่เราเรียกว่าน้ำใต้ดินหรือจะเป็นน้ำบาดาลก็ตามนะครับคราวนี้ปรากฏว่าพอฤดูฝนของเราเนี่ยมีฝนน้อยนะครับแต่ว่าเราเนี่ยสูบน้ำใต้ดินออกไปใช้กันเยอะนะครับปรากฏว่าน้ำที่เข้ามาทดแทนก็มาไม่ทันหรือมาน้อยมากนะครับดังนั้นเนี่ยระดับน้ำใต้ดินจากเดิมนะครับที่เคยเริ่มต้นการสูบอยู่ที่ระดับ10 เมตรพอสูบไปแล้วลดลงมาอยู่ที่10 เมตรนะครับมาอยู่ที่20 เมตรนะครับก็เพียงพอแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าพอสูบไปเนี่ยระดับน้ำมันลดมากกว่านั้นอีกนะครับอาจจะไปอยู่ที่ระดับ22หรือ23 เมตร ซึ่งก็อาจจะไปอยู่ที่ระดับหัวกะโหลกพอดีนะครับก็กลายเป็นว่าสูบน้ำไม่ขึ้นหรือว่าไปอยู่ที่ระดับหัวเจ็ตพอดีหรือไปอยู่ที่ระดับของปั๊ม submerse พอดีก็ทำให้น้ำเนี่ยไหลเข้าบ่อไม่สม่ำเสมอ นะครับมีอาการสูบที่เรียกว่าเป็นการสำลักน้ำคือหมายถึงว่า เวลาเครื่องสูบน้ำเนี่ยเหวี่ยงน้ำออกมานะครับพอเหวี่ยงน้ำออกมาน้ำก็เข้าบ่อไม่ทันพอเข้าบ่อไม่ทันน้ำก็หยุดนะครับแต่พอจังหวะที่ไม่มีน้ำออกมาน้ำก็ไหลกลับเข้าบ่อมาทันพอดีก็เหวี่ยงน้ำออกมาได้อีกก็จะมีลักษณะน้ำไหลออกมาเป็นจังหวะนะครับคลอกแคลกคลอกแคลกอย่างนี้นะครับคราวนี้ผลกระทบจากการที่ระดับน้ำอยู่ต่ำ จนเสมอหัวเจ็ตนะครับหรือว่าเสมอหัวกะโหลกหรือว่าเสมอกับตัวเครื่องสูบน้ำชนิด submerse เนี่ยก็จะเป็นผลทำให้ อุปกรณ์ต่างๆในระบบสูบน้ำเนี่ยเกิดปัญหาแล้วอย่างเช่นเครื่องสูบน้ำชนิดหอยโข่งหรือว่าเครื่องสูบน้ำแบบ7ปั๊มเนี่ยนะครับซึ่งก็จะมีท่อ2ท่อหย่อนลงไปในบ่อ ปรากฏว่าพอน้ำเข้ามาเป็นจังหวะจังหวะนะครับไม่สม่ำเสมอ ก็จะทำให้อุณหภูมิในห้องสูบน้ำนี่นะครับมันก็เริ่มสูงขึ้นเพราะว่าปกติเนี่ยจะมีการระบายความร้อนหรือว่าไม่เกิดความร้อนเนื่องจากมีน้ำอยู่เต็มห้องสูบเนี่ยตลอดเวลาและน้ำก็จะถูกเหวี่ยงออกไปอย่างสม่ำเสมอนะครับเพราะฉะนั้นอุณหภูมิในห้องสูบเนี่ยก็จะต่ำแต่คราวนี้ปรากฏว่าพอ มีอากาศอยู่ในห้องสูบเพราะว่าน้ำมาไม่สม่ำเสมอเนี่ยนะครับก็จะเป็นผลทำให้อุณหภูมิในห้องสูบเนี่ยสูงขึ้น พอสูงขึ้นปั๊บนี่นะครับอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เรียกว่า mechanical seal หรือ shaft seal นี่นะครับเจ้าตัวนี้ซึ่งทำหน้าที่ในการป้องกันไม่ให้น้ำรั่วออกจากห้องสูบไปยังส่วนอื่นๆเช่นมอเตอร์นะครับเจ้าตัวนี้ก็จะเริ่มชำรุดนะครับเพราะว่ามันเป็นยางนะครับทำไมถึงชำรุดเพราะว่าพออุณหภูมิสูงนะครับก็จะทำให้ยางเนี่ยกระด้างพอยางกระด้างเนี่ยนะครับมันก็จะหมดคุณสมบัติในการที่จะกันน้ำหรือว่าบีบ ไม่ให้น้ำเนี่ยรั่วออกไปจากห้องสูบได้ นะครับพอน้ำเริ่มรั่วออกไปจากห้องสูบก็จะไปเจออุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เรียกว่าแบริ่งหรือว่าลูกปืนซึ่งลูกปืนตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ประคองตัวแกนของเครื่องสูบน้ำนะครับหรือว่าแกนของมอเตอร์เอาไว้คราวนี้ปรากฏว่าพอน้ำไปถูกเจ้าลูกปืนลูกปืนก็หมดสภาพในการหล่อลื่นนะครับก็จะทำให้เกิดเสียงดังครับคราวนี้เพราะฉะนั้นอาการของการที่เครื่องสูบน้ำมีเสียงดังนะครับก็มาจากลูกปืนซึ่งชำรุดซึ่งอาจจะแตกหรือไม่แตกก็แล้วแต่นะครับแต่สกปรกก็จะมีเสียงดังซึ่งทั้งนี้เนี่ยถ้าไล่ต่อมาก็เกิดจากซีลคอปั๊มหรือว่า shaft seal นะครับซึ่งก็เป็นอุปกรณ์ป้องกันไม่ให้น้ำรั่วออกจากเครื่องสูบน้ำเนี่ยมันกระด้างหรือว่ามันชำรุดนะครับอันเนื่องมาจากว่าน้ำเนี่ยไม่เต็มห้องสูบทำให้อุณหภูมิสูงนะครับพอไปวิเคราะห์ต่อว่าเอาแล้วทำไมน้ำในอุณหภูมิห้องสูบมันถึงสูงก็ปรากฏว่าน้ำไหลเข้าบ่อไม่ทันนะครับน้ำไหลเข้าในเครื่องสูบไม่ทันนั่นเองซึ่งก็เกิดจากการที่ระดับน้ำใต้ดินมันลดลงเองตามธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นแนวทางแก้ไขเนี่ยก็จะต้องหย่อนระดับการสูบน้ำลงไปอีก ถ้ากรณีของเครื่องสูบน้ำชนิดหอยโข่งทั่วไปนะครับเราก็สามารถที่จะสูบน้ำได้ลึกที่สุดเพียงไม่เกิน6เมตรครึ่งนะครับหรือประมาณ6เมตรเท่านั้นเองนะครับจากการติดตั้งเครื่องสูบน้ำไว้แล้วก็วัดท่อสูบนะครับวัดในแนวดิ่งไปจนถึงระดับผิวน้ำก่อนสูบถ้าต่ำกว่า6เมตรนี่นะครับพอสูบไปแล้วเนี่ยมันจะสูบน้ำไม่ขึ้นนะครับก็จะมีอาการอย่างที่เรียนไปนะครับพอสูบน้ำไม่ขึ้นนานๆเราปล่อยทิ้งเอาไว้นะครับอุณหภูมิในห้องสูบก็จะสูงพอสูง shaft seal หรือซีลขอบปั๊มเนี่ยก็จะชำรุดพอชำรุดปุ๊บต่อไปก็จะเป็นลูกปืนลูกปืนก็จะชำรุดตามนะครับถ้าลูกปืนชำรุดตามแล้วไม่ทำอะไรต่อไปมอเตอร์ก็จะชำรุดตามไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีของเครื่องสูบน้ำแบบหอยโข่งทั่วไป ถ้าระดับน้ำมันลดต่ำลงไปถึง6เมตรหรือ6เมตรกว่านี่นะครับก็คงจะสูบไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนมาเป็นเครื่องสูบน้ำชนิด7ปั๊มนะครับซึ่งก็จะมี2ท่อนะครับหย่อนลงไปแล้วก็มีหัวเจ็ตอยู่ตรงปลายของท่อทั้งสองนะครับซึ่งการจะใช้ปั๊มเจ็ตได้เนี่ยก็ควรจะมีบ่อตั้งแต่ขนาด2นิ้วขึ้นไปนะครับจนถึง4นิ้วนะครับกรณีถ้าหากว่าเป็นปั๊มเจ็ตคู่นะครับปั๊มเจ็ตคู่เนี่ยก็นิยมใช้สูบน้ำกัน ถ้ากรณีที่น้ำไหลเข้าบ่อไม่ทันเนี่ยก็จะต้องหย่อนระดับหัวเจ็ตให้ลึกลงไปอีกสัก 2-3 เมตรนะครับก็จะช่วยได้นี่ก็เป็นผลพวงนะครับจากการที่ฟ้าฝนมาไม่ตามฤดูกาลก็ส่งผลทำให้น้ำใต้ดินนี่นะครับมีปริมาณน้อยลงเมื่อน้ำใต้ดินมีปริมาณน้อยลงระดับน้ำที่เราเคยสูบได้นี่นะครับมันก็เริ่มจะไหลเข้าบ่อไม่ทันไหลเข้าเครื่องสูบน้ำไม่ทันแล้วก็ส่งผลถึงการชำรุดของอุปกรณ์ต่างๆก็คือ mechanical seal ซึ่งก็ใช้เป็น shaft seal นะครับหรือว่าซีลคอปั๊มก็ทำหน้าที่ในการป้องกันไม่ให้น้ำเนี่ยรั่วออกจากห้องเครื่องสูบน้ำไปตามแกนของมอเตอร์แล้วก็ไปทำความเสียหายให้กับมอเตอร์นะครับอันนี้ก็ไล่กันไปตามลำดับชั้นเลยซึ่งก็จะมีลักษณะก็คือเครื่องสูบน้ำจะมีเสียงดังครับท่านฟังครับเดี๋ยวช่วงนี้เราเบรกแล้วก็ฟังเพลงกันสัก2เพลงก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาคุยกันต่อเชิญรับฟังเลยครับท่านฟังครับนั่นก็เป็น2เพลงเพราะๆจากรายการสาระน่ารู้เรื่องน้ำนะครับเพลงแรก When Will I See You Again นะครับเพลงนี้ก็จากวง Three Degrees นะครับเพลงที่จบลงไปเมื่อสักครู่นะครับชื่อว่าเพลง Torn Between Two Lovers ก็เป็นเพลงที่มีความหมายดีมากนะครับก็ เป็นการขับร้องของแมรี่แม็กเกรเกอร์นะครับซึ่งก็เป็นนักร้องหญิงที่ยังคงมีชีวิตอยู่นะครับอายุตอนนี้ก็67แล้วนะครับแล้วก็เป็นเพลงที่เธอขับร้องแล้วก็ออกอัลบั้มไว้เมื่อปี 2519 นะครับก็39 ปีมาแล้วนะครับตอนนั้นก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่เพราะมากแล้วก็ดังมากนะครับผมก็จำได้ว่าเพลงนี้ Torn Between Two Lovers นะครับผมก็เพิ่งจะมาเปิดครั้งแรกทั้งๆที่มีอยู่ใน เรียกว่าอยู่ใน อะไรนะในคอมพิวเตอร์เนี่ยตั้งนานนมมาแล้วนะครับแล้วก็พอมาเปิดดูก็เอ๊ะก็เพราะดีเหมือนกันนะเพลงนี้นะครับก็หวังว่าจะถูกใจท่านผู้ฟังตามสมควรนะครับท่านฟังครับวันนี้รายการของเราในช่วงต้นของรายการก็ได้มาพูดถึงพายุหว่ามก๋อนะครับซึ่งก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับของเราเนี่ยถ้าจะเหลือก็คงไปปลายเต็มทีนะครับหางเลขแล้วเพราะว่า ตามการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเขาก็บอกว่าโน่นนะครับโคราชนะครับไล่ลงไปแล้ว ถึงจะได้รับผลกระทบจากหว่ามก๋ออยู่นะครับแต่ของเราเนี่ยมันมาไม่ถึงแล้วครับมันหมดกำลังกลายเป็นลม ฝนธรรมดาไปแล้วนะครับอย่างไรก็ตาม ก็ผลกระทบนะครับจากการที่มีปริมาณฝนต่ำเนี่ยไม่ใช่เฉพาะน้ำผิวดินเท่านั้นนะครับที่เรามองเห็นว่ามัน มีปริมาณน้อยลงไปอย่างชัดเจนนะครับเกิดผลกระทบทันทีเลยแต่หมายถึงว่าน้ำใต้ดินนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับน้ำใต้ดินนี่ก็จะส่งผลกระทบติดตามมาติดๆเลยทีเดียวก็คือตอนนี้หลายท่านเนี่ยนะครับก็มีปัญหาเรื่องเครื่องสูบน้ำนะครับเกิดการชำรุดเนื่องจากว่าสูบแล้วเนี่ยน้ำมันเข้าไม่สม่ำเสมอ พอเข้ามาไม่สม่ำเสมอนะครับก็จะทำให้ห้องเครื่องสูบเนี่ยนะครับมันมีอากาศแล้วก็อุณหภูมิก็จะสูงพอเดินเครื่องสูบน้ำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับไม่เกิน 3-4 วัน 5 วันอาทิตย์หนึ่งนะครับเจ้า shaft seal หรือว่าซีลคอปั๊มเนี่ยนะครับซึ่งก็จะเป็นยางนะครับแล้วก็มีสปริงเนี่ยหนีบเอาไว้นะครับทำให้น้ำเนี่ยไม่สามารถรั่วออกจากแกนของใบพัดเครื่องสูบน้ำไปยังมอเตอร์ได้นะครับเจ้าตัวนี้ยางตัวนี้ก็จะหมดสภาพเพราะว่าเจอความร้อนเข้าไปมันก็จะกระด้างนะครับพอกระด้างแข็งเนี่ยมันก็จะกันน้ำไม่อยู่พอกันน้ำไม่อยู่น้ำก็จะรั่วไปส่วนที่2ก็คือตรง คอของเครื่องสูบน้ำซึ่งก็จะมีเจ้าแบริ่งหรือลูกปืนเนี่ยนะครับคราวนี้ลูกปืนพอเจอน้ำก็หมดสภาพสิครับก็เกิดเสียงดังนะครับบางคนก็อาจจะคิดว่าลูกปืนแตกแต่จริงๆมันไม่แตกแต่ว่ามันเปียกซึ่งก็ใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันหล่อลื่นไม่ได้แล้วถึงได้ก็มีเสียงดังนะครับทำงานได้แต่ก็มีเสียงดังหนวกหูถ้าปล่อยไว้อีกนะครับต่อไปลูกปืนแตกแล้วก็จะมีน้ำเข้าไปที่มอเตอร์แล้วก็จะทำให้มอเตอร์ไหม้อันนี้ก็จะเป็นผลที่ท่านผู้ฟังจำนวนมากนะครับจะไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับก็มีเครื่องสูบน้ำก็มีคนรู้จักหรือมีพรรคพวกที่เขา แจ้งมานะครับบอกว่าให้ไปส่งช่างไปดูกันหน่อยหรืออะไรต่างๆนี่นะครับผมก็อธิบายไปว่า แก้แล้วนี่นะครับก็คือเปลี่ยนลูกปืนหรือว่าเปลี่ยน shaft seal แล้วเนี่ยลำดับต่อไปก็คือจะต้องหย่อนเครื่องสูบน้ำให้ลึกกว่าเดิมแต่นั่นก็ทำได้เฉพาะเครื่องสูบน้ำชนิด submerse หรือเจ็ตปั๊มเท่านั้นนะครับถ้าเป็นเครื่องสูบน้ำแบบหอยโข่งทั่วๆไปที่เรานิยมสูบน้ำกันก็คือมีท่อดูดอยู่เส้นเดียวนะครับมีท่ออยู่เส้นเดียวที่หย่อนลงไปในบ่อนะครับแล้วก็สังเกตดูว่าท่อเส้นนั้นเนี่ยจะอยู่กึ่งกลางของตัวเครื่องสูบน้ำเลยหรือว่ากึ่งกลางใบพัดเลยถ้าอย่างนั้นนะครับถ้าระดับน้ำลงไปเช็คดูว่ามันต่ำกว่า พื้นดินลงไปเกิน6เมตรเนี่ยนะครับหรือว่า6เมตรขึ้นไปแล้วเนี่ยก็สรุปว่าไม่ต้องต่อหรอกครับต่อลงไปมันก็ช่วยไม่ได้เพราะว่าเครื่องสูบน้ำหอยโข่งทั่วไปนี่นะครับซึ่งสังเกตได้ง่ายก็คือจะมีท่อสูบอยู่เพียงเส้นเดียวนะครับแล้วท่อสูบเนี่ยจะอยู่กึ่งกลางของใบพัดเลยนะครับเครื่องสูบแบบนี้เราเรียกว่าเครื่องสูบน้ำแบบหอยโข่งธรรมดาอาศัยแรงหนีศูนย์กลางหรือ centrifugal force นี่นะครับพวกนี้เนี่ยเวลาที่เราสูบน้ำเนี่ยจะสูบน้ำได้ลึกที่สุดไม่เกิน6เมตรเพราะว่าถ้าเริ่มต้นเนี่ยความลึกก็6เมตรซะแล้วพอเราสูบน้ำออกจากบ่อระดับน้ำในบ่อก็จะลดลงพอลดลงเหลือสัก6เมตรครึ่งเนี่ยก็จะเริ่มสูบไม่ขึ้นแล้วนะครับจะมีบางยี่ห้อแล้วก็บางลักษณะการติดตั้งที่สมบูรณ์แบบเท่านั้นนะครับถึงจะสูบน้ำตอนเริ่มต้นได้6เมตรแล้วเมื่อระดับน้ำลดลงไปถึงประมาณ7เมตรก็ยังคงเมนเทนการสูบน้ำได้หรือยังคงสูบน้ำได้อยู่อย่างต่อเนื่อง นะครับแต่ถ้าเกินกว่า7เมตรแล้วก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับถ้าอยู่โรงเรียนอื่นก็เรียบร้อยโรงเรียนนั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นหลักที่สามารถที่จะนำไปสังเกตการได้นะครับว่าทำไมเครื่องสูบน้ำมันสูบน้ำไม่ขึ้นทำไมสูบน้ำแล้วมันมีเสียงดังนะครับอันนี้ก็เป็นกลไกตามธรรมชาตินั่นเองนะครับบางท่านอาจจะไปเข้าใจผิดว่าเครื่องสูบน้ำของเราเนี่ยมอเตอร์มันขนาดเล็กเกินไปมันต้องไปขยายมอเตอร์ให้ใหญ่ขึ้น1แรงมันเล็กเกินไปต้องไปเอามา2แรงเลยนะครับอันนี้ก็เป็นความเข้าใจผิดมหันต์เลยนะครับคือการสูบน้ำขึ้นเนี่ยโดยเฉพาะสำหรับเครื่องสูบน้ำแบบหอยโข่งนี่นะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับแรงม้านะครับการที่จะยกน้ำขึ้นมาได้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการที่จะต้องทำให้ท่อสูบนี่นะครับหรือท่อดูดเนี่ยเป็นสุญญากาศซะก่อนซึ่งการทำให้เป็นสุญญากาศนั่นก็คือการกรอกน้ำให้เต็มท่อสูบแล้วก็กรอกน้ำให้เต็มตัวเครื่องสูบน้ำนะครับพอเครื่องสูบน้ำหมุนนะครับด้วยการที่มอเตอร์มันหมุนนะครับมันก็จะทำให้เหวี่ยงน้ำออกไปพอเหวี่ยงน้ำออกไปนี่นะครับแรงดันหนึ่งบรรยากาศเนี่ยก็จะดันน้ำให้ไหลเข้ามาทดแทนเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถสูบน้ำออกจากบ่อได้อย่างต่อเนื่องแต่ว่าการที่เราจะทำให้สภาพสุญญากาศแล้วก็ทำให้แรงดันหนึ่งบรรยากาศมันดันน้ำเข้ามาอย่างต่อเนื่องนั้นนะครับมันมีสูตรคำนวณได้นะครับก็คือเอา13นะครับลบด้วยค่าต่างๆเอางี้ก็แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเมื่อคำนวณในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยถ้าระดับน้ำในขณะสูบเนี่ยลึกกว่า7เมตรนี่นะครับมันจะยกคือแรงดันหนึ่งบรรยากาศเนี่ยมันจะดันน้ำมาไม่ถึงตัวใบพัดว่างั้นเถอะเมื่อมาไม่ถึงตัวใบพัดเนี่ยใบพัดก็หมุนเปล่านะครับน้ำไม่ไหลเข้ามาก็ไม่มีน้ำไหลออกไปนะครับก็เรียกว่าอาการสูบน้ำไม่ขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เปลี่ยนเป็น2แรงม้า3แรงม้าหรือ10แรงม้าก็ไม่มีผลอะไรเพราะว่าแรงดันหนึ่งบรรยากาศเนี่ยมันดันน้ำมาแล้วนะครับแต่มาไม่ถึงตัวใบพัดของเครื่องสูบน้ำนะครับหรือมาไม่ถึงห้องสูบเพราะฉะนั้นเมื่อมาไม่ถึงห้องสูบมันก็ไม่มีน้ำจะเหวี่ยงออกไปนะครับยิ่งใช้แรงม้าเยอะนะครับก็จะกินไฟมากแล้วไม่ได้อะไรเลยเครื่องสูบน้ำก็จะยิ่งชำรุดง่ายขึ้นไปอีกและเมื่อชำรุดแล้วก็จะยิ่งเสียค่าซ่อมแพงขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่สูบน้ำไม่ขึ้นเนี่ยเราจะต้องวิเคราะห์ดูว่ามันเกิดจากอะไรนะครับหลักๆก็มาจากเรื่องของท่อสูบเรียกว่า 99% ของปัญหาการสูบน้ำไม่ขึ้นเนี่ยมาจากปัญหาด้านของการสูบน้ำนะครับอันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังที่พอจะมีพื้นฐานหรือพอมีทักษะด้านช่างบ้างนะครับท่านผู้ฟังครับเดี๋ยวช่วงนี้ เบรกให้ท่านผู้ฟังฟังเพลงเพราะๆกันสักเพลงหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวมาคุยต่อเชิญรับฟังครับท่านผู้ฟังครับนั่นก็เป็นเพลงชื่อว่าเพลง You're So Vain นะครับของ Carly Simon ซึ่งก็เป็นเพลงที่ไม่คุ้นหูท่านผู้ฟังหรอกครับแต่ว่าเป็นหนึ่งในเพลงดังของ Carly Simon เขานะครับเมื่อราวๆปี 17 18 นะครับก็ฟังดูก็เพลินๆดีนะครับสำหรับท่านผู้ฟังที่อาจจะชอบเพลงที่ขับร้องโดยสุภาพสตรีนะครับท่านผู้ฟังครับมีอีกข่าวหนึ่งวันนี้ที่ลืมบอกไปนะครับวันนี้เป็นวันโอโซนโลกนะครับหรือ World Ozone Day ซึ่งองค์การสหประชาชาตินะครับเขาเป็นผู้กำหนดขึ้นมาเพื่อที่จะกระตุ้นให้ประเทศต่างๆนะครับได้ปฏิบัติต่ออนุสัญญาว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกแล้วก็เพื่อช่วยกันลดใช้สาร CFC และสารฮาลอนนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราใช้กันในเครื่องปรับอากาศในระบบเครื่องทำความเย็นต่างๆซึ่งเจ้าสาร CFC นี่แหละครับมันเป็นตัวทำลายชั้นบรรยากาศโอโซนนะครับซึ่งโอโซนเนี่ยจะมี เป็นชั้นบรรยากาศคลุมเลยนะครับคือชั้นของโอโซนเนี่ยปกคลุมโลกเอาไว้นะครับซึ่งเจ้าสาร CFC เนี่ยเวลามันแตกตัวขึ้นไปนะครับไปเจอโอโซนเนี่ยมันจะทำลายชั้นโอโซนชนิดที่เรียกว่าเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเจ้าชั้นโอโซนเนี่ยก็มีความสำคัญมากเพราะว่ามีหน้าที่ปกป้องโลกจากแสง UV นะครับซึ่งแสง UV เนี่ยเราก็รู้กันนะครับว่าจริงๆแล้วแหมมันดีมากเลยนะครับมันทำให้รู้สึกว่า ผิวอะไรต่างๆนี่นะครับเรียกว่ามีความพอเหมาะพอดีสำหรับมนุษย์แต่ว่าถ้ามันมีมากเกินไปเนี่ยนะครับเนื่องจากแสง UV หรือแสงอุลตราไวโอเลตเนี่ยก็ยังมี VUV นะครับมี Very Ultraviolet หรือว่าเรียกว่า Vacuum Ultraviolet ก็ได้นะครับแล้วก็มา UVC UVB แล้วก็ UVA ซึ่งถ้าหากว่าไม่ใช่ช่วงรังสีที่เหมาะสมเนี่ยนะครับล้วนแล้วแต่เป็นอันตรายหรือไม่ก็อาจจะ ถูกนำไปประยุกต์ใช้อย่างอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้ารังสีอุลตราไวโอเลตหรือรังสี UV นี่นะครับมีหลากหลายนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าไม่มีการกรองด้วยโอโซนมาก่อนเนี่ยนะครับเจ้ารังสี VUV เนี่ยนะครับเจ้ารังสี UV เนี่ยมันจะกลายเป็น UV เป็น VUV หรือ UVC ซึ่งมีความเข้มข้นที่จะทำให้เกิดอันตรายต่อมนุษย์ได้นะครับจริงๆแล้วโอโซนเนี่ยไม่ได้มีคุณสมบัติในการป้องกันหรือว่าปกป้องโลกเท่านั้นนะครับตัวเจ้าสารโอโซนเองเนี่ยนะครับเราก็ยังเอามาประยุกต์ใช้ในเรื่องของการฆ่าเชื้อโรคในน้ำฆ่าเชื้อโรคในอากาศนะครับทำลายพวกจุลินทรีย์และไวรัสต่างๆนะครับแล้วก็อย่างไรก็ตามนะครับการที่เรา ถูกทำลายชั้นโอโซนของเราถูกทำลายนี่นะครับก็จะมีผลทำให้อุณหภูมิของโลกเนี่ยสูงขึ้นด้วยนะครับเพราะว่า มันไม่มีตัวกรองว่างั้นเถอะนะครับไม่มีการกรองไม่มีฟิลเตอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยอุณหภูมิของโลกก็ส่วนหนึ่งเกิดจากการที่เจ้าสาร CFC แล้วก็สารต่างๆเนี่ยมันไปทำลายชั้นโอโซนนั่นเองแต่ก็โชคดีนะครับที่ชั้นโอโซนเองเนี่ยมันก็มีการกำเนิดขึ้นมาทดแทนได้เหมือนกันแต่ว่าปริมาณการเกิดเนี่ยนะครับมันไม่ทันกับการถูกทำลายเพราะฉะนั้นเนี่ยทางองค์การสหประชาชาติเนี่ยเขาก็เลยกำหนดให้วันที่ 16 กันยายนนะครับเป็นวันโอโซนโลกซึ่งก็จะช่วยทำให้พวกเราตระหนักนะครับในการที่จะไม่ใช้สารเคมีหรือว่าสารอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะไปทำลายชั้นโอโซนของโลกนะครับนี่ก็เป็นข่าวนำมาปิดท้ายรายการในวันนี้นะครับท่านผู้ฟังครับวันนี้ก็ได้เวลาสมควรที่รายการของเราก็จะลาท่านผู้ฟังที่กรุณาให้เกียรติติดตามทุกท่านไปก่อนนะครับ ส่วนที่เหลือของเวลานะครับผมก็ได้เตรียมเพลงสากลเก่าๆเพราะๆมาฝากท่านฟังเอาไว้แล้วก็หากว่าท่านฟังท่านใดนะครับมีคำแนะนำหรือว่าต้องการติชมรายการอะไรก็ กรุณา มาเป็นเพื่อนกันที่ไลน์กันแล้วกันนะครับมันทันสมัยดีเพราะว่าเชื่อว่าท่านผู้ฟังส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้สมาร์ทโฟนกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มักจะติดตั้งโปรแกรม LINE ซึ่งก็ถือว่าเป็นโปรแกรมพื้นฐานเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ฟังที่มีโปรแกรม LINE แล้วนะครับก็มา add ผมเป็นเพื่อนผมจะใช้ชื่อเป็นชื่อบริษัทนะครับเป็น Inter Water Treatment นะครับเวลาท่านผู้ฟังจะมา add ผมเป็นเพื่อนเนี่ยท่านฟังก็ไปที่โปรแกรม LINE นะครับแล้วก็ไปที่ Add Friend นะครับหรือเพิ่มเพื่อนเสร็จแล้วพอไปเพิ่มเพื่อนท่านก็ไปเพิ่มเพื่อนด้วย Line ID นะครับไปจิ้มตรงนั้นนะครับมันก็จะมีช่องให้พิมพ์ข้อความลงไปท่านฟังพิมพ์คำว่า iwater.co.th นะครับ i ฉัน water น้ำนะครับ iwater พิมพ์ติดกันเลยนะครับแล้วก็จุดนะครับแล้วก็ co แล้วก็จุดแล้วก็ th นะครับท่านฟังครับนั่นก็จะเป็น Line ID นะครับ iwater.co.th จริงๆ Line ID นี้นะครับก็เป็นเว็บไซต์ของบริษัท Interwater Treatment ด้วยนะครับท่านฟังก็สามารถเอา Line ID นี้นะครับไปพิมพ์ใน Google แล้วก็ Search ก็จะเจอบริษัท Interwater Treatment ที่ผมทำงานอยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนกันได้นะครับพอเสร็จแล้วท่านฟังอยากจะขอเพลงนะครับอยากจะให้คำแนะนำที่ชมรายการก็จะได้พูดคุยกันได้นะครับวันนี้ได้เวลาสมควรนะครับลาท่านผู้ฟังที่กรุณาให้เกียรติติดตามทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ